โอเคเริ่มมาครับ201กรุงเทพหัวลำโพงไปทางพิโลก วันนี้อันต้อมเหมือนเดิมโอเค ได้ข่าวว่าขบวนรถธรรมดา283ได้ตกรางที่ สถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะครับเนาะ ได้ข่าวบอกนะครับโอเคเริ่มมาครับ201เที่ยวสุดท้ายของวันโอเค รถมาครับ201อันต้อมเมื่อไรอ่ะดู อันต้อมมา4201ครับโอเคอันต้อม4201
ที่นี่สถานีวังหน้าที่นี่สถานีวังหน้าจะวางสายที่จะลงกับสถานีวังหน้าโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมาจะลงจากขบวนรถได้ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่ในขณะนี้เป็นขบวนธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่201เดินส่งผู้โดยสารจากสถานี กรุงเทพปลายทางสถานีพิษณุโลก ขบวนนี้นอกจากสถานีวังหน้าเป็นจะเดี๋ยวส่งผู้โดยสารที่สถานี หอไกลสถานีดงตะขบสถานีตะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
วันนี้มันน่าไปได้ไปตอนนี้ของการลงกบตะมันหินเพื่อเกียรติคุณลงมงกตพิจิตร ท่านรอบบางกระทุ่ม บ้านใหม่ ไปทางพิโลกครับโอเครอดนะครับ วันนี้รถเสริมพิโลกนี้พอมาแค่9ตู้นะครับรวมสินค้า2ตู้เนาะแล้วก็โดยสาร1 6ตู้ครับผมใน โดยสาร6ตู้นะครับโอเคตู้โดยสาร6ตู้รวมสินค้า2ตู้เป็นทั้งหมด9ตู้นะครับโอเค มีแล้วดีค่ะมีคนนึงโอเครอบนะครับโอเค แล้วผมไปเจอบอลามไหมเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้คนว่างครับผมคนว่าง โอเคอยากจะ โอเคไปครับสวยงามโอเค